พุทธกาลนะครับผมขอย้อนกลับว่าในพุทธกาลเนี่ย
ครับ
เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอยู่ที่กรุงราชคฤห์เนี่ย เช้าวันหนึ่งขณะที่พระองค์กำลังเสด็จรับบิณฑบาตอยู่เนี่ย ได้ทอดพระเนตรเห็นมานพ นะครับคนหนึ่ง ชื่อ สิงคละกำลังประนมมือน้อมนมัสการทิศทั้งหกอยู่ก็คือกำลังไหว้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้อะไรพวกนี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
เพื่อสกัดกั้นอันตรายที่จะมาถึงตัวเองนะครับที่มาจากทิศนั้นๆซึ่งสมัยก่อนเนี่ยพราหมณ์มีความเชื่อว่า
อืม ครับ
เอ่อถ้าเราเนี่ยไหว้สักการะทิศทั้งหกก่อนเนี่ยตัวเองก็จะไม่เป็นอันตรายต่างๆพระองค์ก็จึงตรัสแก่มานพนั้นว่า
ครับ
ทิศทั้งหกในทางพุทธศาสนาเนี่ย เขาไม่ได้ว่ากันอย่างนี้หรอก แต่ได้ทรงแสดงไว้ว่าทิศทั้งหกในพุทธศาสนาเนี่ย นะครับจะต้องประกอบด้วยบุคคลหก
ครับ
กลุ่มด้วยกันนะครับ
ครับ
ที่มีส่วนสัมพันธ์กับตัวเราเองและเราก็ต้องไปแสดงความสัมพันธ์กับเขาในทางที่ดีด้วยเช่นกันเราถึงจะไม่มีอันตรายมามาเกี่ยวข้องหรือว่ามาแผ่วแผ่วพานกับตัวเราเองเพราะทิศทั้งหกในทางพุทธศาสนาเนี่ยจะต้องประกอบด้วยคนหกกลุ่มด้วยกันนะครับผมคุณชันเดชครับ
ครับ ครับ ถ้าแยกเป็นกลุ่มเลยครับอาจารย์แต่ละทิศครับอาจารย์ตั้งแต่ทิศแรกเลยครับ
ได้เลยครับผม ครับผมทิศแรกเลยนะครับทางพุทธศาสนาบอกว่าในทิศแรกที่ทิศที่หนึ่งเนี่ย คือทิศเบื้องหน้าของเรานะครับ
ครับ
ทิศเบื้องหน้าของเราเนี่ยทางพุทธศาสนาบอกว่าได้แก่บิดามารดา
ครับ
เพราะว่าบิดามารดาเนี่ยเป็นผู้อุปการะแก่เรามาก่อน นอกจากนั้นพระพุทธองค์ยังบอกว่า เมื่อทิศเบื้องหน้าของเราเนี่ยคือบิดามารดาแล้วในฐานะที่เราเป็นบุตรนะครับ เราก็พึงบำรุงบิดามารดา ผู้เป็นทิศเบื้องหน้าดังต่อไปนี้นะครับผมขอเข้า
ครับ
วิธีทั้งห้าวิธีเลยนะครับ
ได้ครับอาจารย์ครับ
หนึ่ง จะต้องเมื่อท่านเลี้ยงมาแล้วเราก็ต้องเลี้ยงท่านตอบ ข้อที่สองต้องช่วยเหลืองานของท่าน ข้อที่สามดำรงวงศกุลของท่าน ข้อที่สี่ประพฤติตนให้เหมาะสมกับความเป็นทายาท ข้อที่ห้าหลังจากที่เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วก็ต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ท่าน
อืม ครับ
ต่อจากนั้นแล้วนะครับพระพุทธองค์ก็ได้บอกว่าและในฐานะที่มีเป็นตัวเราเองเนี่ยเมื่ออนาคตถ้าเราเป็นบิดามารดาบ้างเนี่ย บิดามารดาก็จะต้องอนุเคราะห์กับบุตรธิดาดังต่อไปนี้ด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ
ข้อที่หนึ่ง ห้ามปรามจากความชั่ว สองบิดามารดาให้ตั้งอยู่ในความดี ข้อที่สามบิดามารดาต้องให้ศึกษาศิลปวิทยาแก่บุตรธิดา ข้อที่สี่บิดามารดาต้องหาคู่ครองที่สมควรให้แก่บุตรและข้อที่ห้ามอบทรัพย์สมบัติ ให้ในโอกาสอันควรเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าที่ทั้งหกของพุทธศาสนาเนี่ยจะมีทั้ง ถ้าทางถ้าทางด้านฟิสิกส์เขาบอก action กับ reaction คือ
อื ม
กิริยากับปฏิกิริยาคือต้องมีทั้งผู้ให้ผู้รับ
แล้วก็ผู้รับ
ครับผมทั้ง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 สองส่วนพร้อมกันเลยครับผม
ครับ ครับ
อันนี้ทิศแรกนะครับทิศเบื้องหน้า
ครับ
ผมขอไปทิศเบื้องเบื้องสองเลยนะครับ
ครับผม
ทิศที่สองเนี่ยเราเรียกว่าทิศเบื้องขวา
ครับ
ทิศเบื้องขวาคือทิศที่เราเปรียบเทียบกับครูอาจารย์ เพราะครูอาจารย์เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลเนี่ยนะครับที่ให้ความรู้ ให้วิชาการให้วิชาชีพจึงเป็นบุคคลที่ควรบูชาแก่พวกเราทั้งสิ้น
ครับ
พระพุทธองค์ทรงบอกว่า ในฐานะที่เราเป็นศิษย์ เราก็ควรพึงบำรุงครูบาอาจารย์ดังต่อไปนี้ห้าข้อเช่นเดียวกัน
ครับ
ข้อที่หนึ่งลุกขึ้นต้อนรับ ข้อที่สองเข้าไปหาเพื่อบำรุงคอยรับใช้ปรึกษาซักถามหรือรับคำแนะนำจากอาจารย์
ครับ
ข้อที่สามศิษย์ต้องใฝ่ใจเรียนมีใจรักเรียนด้วยความศรัทธา ข้อที่สี่ศิษย์ต้องปฏิบัติครูอาจารย์ ข้อที่ห้าเรียนศิลปวิทยาโดยความเคารพคือ เอาอย่างจริงจังถือเป็นภารกิจสำคัญเลย
อืมครับ
และในทำนองเดียวกันนะครับเมื่อคนเป็นครูบาอาจารย์ ก็จะต้องอนุเคราะห์ศิษย์อีกห้าข้อเช่นเดียวกัน
ครับ
ข้อที่หนึ่ง ฝึกฝนและแนะนำให้ศิษย์เป็นคนดี ข้อที่สองจะสอนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องสอนให้ศิษย์เนี่ยเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง
ครับ
ข้อที่สามสอนศิลปวิทยาการให้สิ้นเชิงไม่อมความรู้ไว้
ครับ
ข้อที่สี่ยกย่องให้ศิษย์ของเราเนี่ยนะครับ ชื่อเสียงเป็นที่ปรากฏแก่หมู่คณะ
ครับ
และข้อที่ห้าช่วยคุ้มครองเป็นที่พึ่งที่พำนักนะครับแก่ศิษย์เรา
ครับ
ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้คือพระพุทธองค์ทรงบอกว่า เมื่อมีนะครับผู้ให้ก็ต้องมีผู้รับ
ครับ
และเมื่อเราเป็นผู้รับเราก็ต้องให้เขาเช่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับในที่ที่สองนะครับคุณจันเดชครับ
ครับได้ ครับ ในทิศที่สองเนี่ยทางสถาบันการศึกษาเนี่ยหลายแห่งเนี่ยก็ควรจะมีการปลูกฝังนะครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับคุณจันเดชพูดถูกเลยครับถ้าสถาบันการศึกษานะครับนำเรื่องที่ถกมาโดยเฉพาะเรื่องครูบาอาจารย์เนี่ยให้รู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองนะครับว่า
ครับ ใช่ครับ
บทบาทหน้าที่และจรรยาบรรณของตัวเองเป็นอย่างไรเนี่ยตรงกับที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้เลยครับผม
ครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ที่ลูกศิษย์กับอาจารย์ที่ว่าทำกิจกรรมอะไรกันก็แล้วแต่เพื่อที่จะแลกผลการเรียนเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้หน้าที่ของเราใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับผม
ครับโดยนำเอ่อเรื่องของทิศหกโดยเฉพาะทิศที่สองเนี่ยมาเป็นเอ่อเรียกว่ามาเป็น
ข้อปฏิบัติ
เอ่อ ข้อปฏิบัติในการยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ย
ใช่ครับในชีวิตนะครับผม
หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันก็คงจะไม่เกิดแล้วก็ตกเป็นข่าวขนาดนี้นะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับผมถูกต้องเลยครับผม
ครับ แล้วก็ข้อที่สามครับอาจารย์ทิศที่สาม
ครับมาที่ที่สามเลยครับคุณจันเดชครับทิศที่สามเนี่ยเราเราเรียกว่าทิศเบื้องหลัง
ครับ
คนเราจะยืนอยู่ได้เนี่ย ในปัจจุบันเนี่ย คนที่เป็นถ้าเราพูดเป็นภาษาอังกฤษคือ back up ดันคอยดันหลังพวกเราอยู่เนี่ย
อืม ครับ
คือบุตร ภรรยา เพราะฉะนั้นแล้วบุตรภรรยาหรือสามีเนี่ยคือคนที่คอยให้กำลังใจเราคอยติดตามคอยสนับสนุนอยู่ข้างหลังเรา ถ้าไม่มีคนกลุ่มบุคคลตรงนี้เราก็ยืนอยู่ในสังคมไม่ได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วพระพุทธองค์ทรงบอกว่า ในฐานะที่เราเป็นสามีนะครับ
ครับ
ก็คือพึงบำรุงภรรยาดังต่อไปนี้มีห้าข้อ ข้อที่หนึ่งต้องยกย่องให้เกียรติ ภรรยานะครับข้อที่สองไม่ดูหมิ่น
ครับ
นะครับไม่ดูหมิ่นภรรยา ข้อที่สามไม่นอกใจ
ครับ
ข้อที่สี่มอบความเป็นใหญ่ในงานบ้านเนี่ยยกงานบ้านให้ภรรยาทำข้อที่ห้าหาเครื่องประดับมาเป็นของขวัญตามโอกาส
ครับ
นะครับอันนี้คือสามีพึงบำรุงภรรยาเอ่อ ภรรยาของเราได้อย่างไรบ้าง
ครับ
ในฐานะเช่นเดียวกันพระพุทธองค์ทรงบอกว่าและในฐานะที่ที่เป็นภรรยาล่ะ ก็ต้องอนุเคราะห์สามีเช่นเดียวกันถูกไหมครับพระพุทธองค์ทรงบอกว่ามีห้าข้อ
ครับ
ข้อที่หนึ่งในฐานะภรรยาเนี่ยต้องจัดงานบ้านให้เรียบร้อย ข้อที่สองส่งเคราะห์ญาติทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายตัวเองด้วยฝ่ายสามีด้วยข้อที่สามไม่นอกใจ
ครับ
ข้อที่สี่รักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้เนี่ยให้ดีที่สุด
ครับ
ข้อที่ห้าขยันไม่เกียจคร้านในงานทั้งปวง
ครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่า ทิศเนี่ยจะกำหนดไว้เลยว่าการครองคู่อยู่ในสังคมด้วยความเรียบร้อยเนี่ยถ้าเรานำหลักการของทิศ
อืม
นะฮะที่พระพุทธองค์ทรงบอกในเรื่องของเอ่อทิศเบื้องหลังมาปฏิบัติเนี่ย
ครับ
ทั้งสามีและภรรยาปฏิบัติได้อย่างที่พระพุทธองค์ทรงบอกเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยนะครับอยู่ในสังคมด้วยความมีสุขปัญหาต่างๆเนี่ยคงจะมีน้อยลงนะครับ
อืม ใช่ครับ
เรื่องของการอะไรครับ
นอกใจครับ
หึงหวงนะนอกใจกันอะไรกันเนี่ยคงจะน้อยลง
ครับผม เรียกว่าเป็นเป็นธรรมะธรรมะสำหรับการครองเรือน
ครับผม ถูกต้องเลยครับธรรมะสำหรับการครองคู่ครองเรือน
ครับ ครับ
เราซึ่งเราเราเรานิยมนะครับเวลาไปงานแต่งงานอะไรเนี่ยคนที่นำเรื่องของทิศหกในส่วนนี้ไปกล่าวเพื่อเป็นอะไรฮะเป็นข้อคิดเตือนใจให้กับคู่บ่าวสาวเนี่ยตรงนี้จะเยอะมากครับผม
ครับผม ครับแล้วทิศที่สี่ครับอาจารย์อุตรทิศ
ครับคุณชันเดชครับทิศ
ครับ
ที่สี่ก็คือทิศเบื้องซ้าย
ครับ
นะครับทิศเบื้องซ้ายของเราเนี่ยคือมิตรสหาย
ครับ
อย่างที่เราบอกไงครับคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
ครับ
มิตรสหายสำคัญกับเรามาก สำคัญยังไงครับเพราะว่ามิตรสหายเนี่ยเป็นผู้ช่วยเหลือให้เราข้ามพ้นอุปสรรคอันตรายทั้งหลาย
ครับ
เป็นกำลังคอยสนับสนุนของเราให้ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นแล้วทิศเนี้ย
อืม
มีความสำคัญกับเรา พยุงเราช่วยเหลือเราพระพุทธองค์ทรงบอกว่าในฐานะที่เราเป็น
ครับ
บุคคลที่เป็นมิตรสหายเนี่ย
ครับ
นะครับ พึงปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับบุคคลพึงบำรุงมิตรสหายแต่ว่าเราจะต้องปฏิบัติต่อมิตรสหายเรายังไงบ้างข้อที่หนึ่งเผื่อแผ่แบ่งปัน
ครับ
ข้อที่สองพูดจามีน้ำใจข้อที่สามช่วยเหลือเกื้อกูลข้อที่สี่ ร่วมทุกข์ร่วมสุข และข้อที่ห้าซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน
อืม ครับ
ถูกไหมฮะและในฐานะที่เป็นมิตรเช่นเดียวกันพระพุทธองค์บอกเมื่อคุณเป็นมิตรล่ะ คุณก็ต้องปฏิบัติต่อเพื่อนคุณยังไงบ้างข้อที่หนึ่ง เมื่อเพื่อนประมาทต้องช่วยกันป้องกัน
ครับ
ข้อที่สองเมื่อเพื่อนประมาทต้องช่วยกันรักษาทรัพย์สินของเพื่อนข้อที่สามเมื่อข่าวมีภัยต้องเป็นที่พึ่งได้ ข้อที่สี่ไม่ละทิ้งในยามทุกยามยากและข้อที่ห้านับถือตลอดวงญาติของเพื่อนด้วยกัน
อืม
ดังนั้นจะเห็นได้ว่าพระองค์ทรงบอกให้นะครับว่าในฐานะเพื่อนควรทำยังไงและในฐานะที่เราจะต้องบำรุงเพื่อนเรา
อืม ครับ
ก็ต้องทำยังไงบ้างเพราะฉะนั้นจะมีทั้งให้และผู้รับตลอดเลยนะครับอันนี้คือการสร้างเครือข่ายคนดีในสังคม
ครับ ครับ อืมครับ
ครับผม
เรียกว่าเป็นการสร้างมิตรแท้แล้วแบบที่แบบไหนควรจะเป็นมิตรเทียม
ถูกต้อง ถูกต้องครับมิตรแท้และมิตรเทียมนะครับ
ครับก็ให้พิจารณาเอา ครับผม
ผมผมเสริมคุณชันเดชนิดนึงในทางพุทธศาสนาเนี่ยมิตรเทียมมีสี่ประเภท
ครับ
มิตรเทียมได้แก่หนึ่งมิตรปอกลอก สองมิตรดีแต่พูด
อืม ครับ
สามมิตรถัวประจบ
ครับ
สี่มิตรชวนในทางที่เสียหาย
ครับ
และสำหรับมิตรแท้ในพุทธศาสนานะครับก็มีสี่อย่างในกันคือหนึ่งมิตรมีอุปการะนะครับซึ่งมีอุปการะต่อเราอันที่สองมิตรอนุเคราะห์
ครับ ครับ
ข้อที่สามมิตรร่วมทุกข์ร่วมสุขและที่สี่มิตรแนะนำประโยชน์
ครับ
ครับผมอันนี้ที่สี่แล้วนะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ทิศที่ห้าครับอาจารย์ครับ
ทิศที่ห้าได้แก่ทิศเบื้องล่างครับ
ทิศเบื้องล่าง ครับ
ทิศเบื้องล่างนี่คือฐานของเศรษฐกิจ คือคนที่มาช่วยเราในการทำงานต่างๆลูกน้องเรานะครับคนที่อยู่ใต้อาณัติของเรา
อืม ครับ
คนที่ช่วยให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในทางเศรษฐกิจ
อืม
เขาบอกว่าพระองค์ทรงบอกว่า เมื่อบุคคลเหล่านี้เป็นฐานกำลังให้แก่เราเนี่ยเราในฐานะเป็นนายเนี่ย พึงบำรุงบุคคลเหล่านี้ดังต่อไปนี้ห้าข้อข้อที่หนึ่ง จัดการงานให้ทำตามความเหมาะสมกับกำลังความสามารถของเขาข้อที่สองให้ค่าจ้างรางวัล
ครับ
ตามความเก่งของงานและความเป็นอยู่
ตามความเหมาะสมนะครับ
ข้อที่สามจัดสวัสดิการให้ดี
ครับ
ข้อที่สี่ให้ของแปลกๆพิเศษ มีเมื่อมีของแปลกๆพิเศษมาก็นำมาแบ่งปันกันข้อที่ห้าให้มีวันหยุดพักผ่อนใจตามโอกาสอันควรนี่เป็น
ครับ
Human Resource Management ในสมัยพุทธกาลเลยนะครับ
อืมครับ
และในฐานะเช่นเดียวกันว่าเมื่อเราเป็นลูกน้องเขา ลูกน้องมืออาชีพนะควรจะต้องทำกันนายยังไงบ้างพระองค์ทรงบอกข้อที่หนึ่ง เริ่มทำการงานก่อนนาย ข้อที่สองเลิกงานทีหลังนายข้อที่สามถือเอาแต่ของที่นายให้มาข้อที่สี่ทำงานให้เรียบร้อยและดียิ่งขึ้นข้อที่ห้านำเกียรติคุณของนายไปเผยแพร่เอาล่ะครับนี่ได้ห้าละ
ครับ
ครับผม
ทิศทิศอ่าทิศที่ห้านี้เรียกว่าเป็นต้นฉบับของการบริหารจัดการที่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีใช้อยู่เลยนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับผม
ไม่ล้าสมัยเลยอาจารย์
ไม่ล้าสมัยครับการบริหารแรงงานสัมพันธ์เนี่ยนะครับทิศเนี่ยสำคัญมากครับทิศห้าเนี่ยครับผม
ครับ ครับ ครับอาจารย์ครับทิศที่หกครับ
ทิศที่หกเลยครับ
ทิศเบื้องบน
ทิศที่หกทิศสุดท้ายพระพุทธองค์ทรงบอกว่าทิศที่หกได้แก่ทิศเบื้องบนคือสมณะชีพราหมณ์ คือพระสงฆ์เพราะเป็นผู้ที่สูงด้วยคุณธรรมเป็นผู้นำทางจิตใจของเรา
ครับ
พระองค์ทรงบอกว่า คฤหัสถ์ ย่อมบำรุงพระสงฆ์ผู้เป็นทิศเบื้องบนดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งจะทำสิ่งใดก็จะทำด้วยเมตตาข้อที่สองจะพูดสิ่งใดก็พูดด้วยเมตตา
ครับ
ข้อที่สามจะคิดสิ่งใดก็คิดด้วยเมตตา ข้อที่สี่ต้อนรับด้วยความเต็มใจข้อที่ห้าอุปถัมภ์ด้วยปัจจัยแก่พระสงฆ์นะครับนี่คือคฤหัสถ์ต้องปฏิบัติยังไงบ้างและตำนองเดียวกันนะครับพระองค์ทรงบอกว่าในฐานะที่เป็นพระสงฆ์จะต้องปฏิบัติต่อคฤหัสถ์ยังไงบ้างข้อที่หนึ่งห้ามปรามจากความชั่วข้อที่สองให้คฤหัสถ์เนี่ยตั้งอยู่ในความดีข้อที่สามอนุเคราะห์ด้วยความปรารถนาดีข้อที่สี่ให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังและข้อที่ห้าบอกทางสวรรค์ให้ให้เขาพบแต่ความสุขความเจริญอันนี้คือทิศที่หกก็คือทิศของสมณะภาชีพราหมณ์ครับผมคุณจันเด็กครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับเรียกว่าทั้งหกทิศนี่อาจารย์มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับ
ใช่ครับผม
เป็นข้อปฏิบัติของเอ่อพวกเราซึ่งเป็นประชาชนเนี่ยสามารถนำมาปฏิบัติได้ง่ายๆไม่ยาก